ถ้าทุกคนกดไลค์โลกใบนี้จะกลายเป็นโลกหน้ารอ เห็นไหมทั้งโลกกลายเป็นโลกหน้าหล่อเลย วันนี้ผมได้กลายเป็นเด็กน้อยหน้าใสที่ไปเดินเล่นอยู่ในเซิร์ฟของ Brookhaven พอดีผมได้ไปเจอ Toner nine ตัวปลอมที่เขาแอบอ้างว่าเป็นตัวจริง และสักพักมี Toner nine ได้โผล่มาอีกคน และทันใดนั้นเอง ผมได้กลายเป็น Toner nine ตัวจริง และคนในเซิร์ฟก็ไม่เชื่อผมว่าผมเป็นตัวจริง และมิหนำซ้ำผมยังโดนด่าอีกว่าแอบอ้างว่าเป็นพี่ต้นตัวจริง โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคนในเซิร์ฟเนี่ยเขาจะเชื่อว่าใครเป็นตัวจริงนะท่านผู้ชม เวรกรรมมีฉันถึง3คนหรอเนี่ย มีใครจะเชื่อฉันไหมเนี่ย ฉันต้องกลายเป็นตัวปลอมไปอีกนานแค่ไหน โอเค ไปดูกันเลยว่าเขาจะเชื่อผมหรือเปล่าว่าผมเป็นตัวจริง จัดไป เฮ้ยท่านผู้ชม ผมเจอพี่ต้นตัวปลอม ให้มีคนเรียกพี่ไหนผมลองเรียกดิ พี่ต้น มีอะไรเขาบอก มีอะไร พี่ต้นเอ้ยผมเจอพี่ต้น คนดังคนดังเฮ้ยตัวปลอมตัวปลอม ตัวจริงไหมแกยังถามอีกแล้วตัวปลอม ฉันนี่ตัวจริง แต่แต่งตัวแบบเนี้ย <laughs> มีคนถามว่าตัวจริง ตัวจริง แกโกหก ตัวจริงบ้าเลยไม่ใช่ ชื่อไม่ใช่แบบเนี้ย ตัวจริงหรอ มีคนมามุงเต็มเลยเว้ย แกตัวปลอม มีอะไร ฉันตัวจริงแกตัวปลอม ตัวปลอม มีคนเชื่ออีกไหมเนี่ย โอ้ดูดิท่านผู้ชมพี่ต้นเข้ามานี่แล้วเว้ย เข้ามาปาร์ตี้แล้วเนี่ย ที่นี่มีปาร์ตี้เหรอเอาเขาเปลี่ยนชื่อเป็นพี่ต้นตัวจริงแล้วเว้ยท่านผู้ชม เธอด่าเราแซ่บมากอะไรวะ แกตัวปลอม ด่าเหมือนไม่รู้จักกันอะไรวะทางนี้ บ้าบ้าบ้าโคตรเป็นอะไรกันวะ อะไรเนี่ยพี่ต้นตัวปลอม <laughs> แกบ้างว่าเป็นตัวจริงเหรอไม่ใช่นะตัวปลอมจำบ่ได้เนาะอะไรวะ ตัวจริงครับคนนั้นเขาบอก หรือตัวจริงผมถามไปดิ โอ้ไม่การที่ได้เป็น FC พี่ต้นนี่มันรู้สึก แปลกๆยังไงวะ ปลอมคนนี้เขาบอก มันรู้สึกแปลกๆยังไงวะ อะไรสาธุ99 มันแต่ไหน อะไรลำโพงพังอะไรวะ พี่ต้นอัดเกมไหมครับ ผมติดตามพี่มานานแล้ว อัดสิอู้พี่ต้นอัดวิดีโอด้วยว่ะท่านผู้ชม ผมจะได้ออกคลิปพี่ต้นว่ะ โอ้ไม่ วันนี้ลงคลิปตอนไหนครับพี่ต้น พี่ต้นตัวจริงอ่ะโหเบคอนแกเชื่อแล้วเนี่ย ไม่ใช่เป็นกรรม พวกเธอแต่งตัวสวยกันจัง ตอนนี้ พี่ต้นลงคลิปตอนนี้เลยเหรอ ใช่เหรอ พี่ <laughs> ต้นลงคลิปตอนนี้เลยเหรอ ฉันตั้งเวลาไว้6 โมงเย็นนะ ไม่ใช่นะ พี่ต้นไม่ได้ลงเที่ยงนะ ตอนที่ผมอัดอยู่นี่ตอนเที่ยงนะ อะไร ตัวปลอม เห็นไหมมีคนไม่เชื่อ ใช่ไหม ตัวปลอม พี่ต้นไม่ลงคลิปตอนเที่ยง ตัวจริง ปลอมจัด <laughs> พี่ต้นไม่ได้ลงตอนเที่ยงแกมีพิรุธแกไม่ใช่พี่ต้น แต่คนนี้เขายังเชื่อว่าตัวจริง เบคอน คนนี้เขาบอกเป็นเบคอน ใช่ตัวปลอม ปลอมหรือจริงเอาดีๆ ผมจะเชื่อไหนลองบอกดิลองถามดิ เพื่อนเราอ้าว <laughs> สรุปเป็นตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริงเหรอเนี่ยโหผมนึกว่าตัวจริงปลอมแค่โปรไฟล์ก็รู้แล้วว่าปลอมแสดงว่าคนที่อยู่นี่เขาก็รู้จักผมกันเหรอเบคอนคนนี้ก็ยังย้ำเบคอนเนี่ยไอพี่ต้นเมื่อไหร่จะเลิกเต้นน่ะปลอมจัด <laughs> ผมจะเรียกพี่ต้นเหมือนเดิมพี่ต้นพี่ต้นเอาทำไมพี่ต้นไม่ตอบผมอ่ะก็ยังถามว่ามีอะไร พิมพ์สาธุ99พี่ต้นจะมาใครเชื่อผมป่าวะ พิมพ์ดี ไม่มีใครพิมพ์อะไรทางนี้เขาทะเลาะอะไรกันไม่เป็นไรไม่เชื่อเราหรอถ้าพิมพ์พี่ต้นจะมาสาธุ99 พี่ต้นนี่ถ้านายพิมพ์สาธุ99พี่ต้นจะมาจริงๆโอเคไม่เชื่อฉันเหรอว่าพี่ต้นจะมาจริงๆอ่ะเปิดเทอมนี่ก็ขึ้นป .4 แล้วอู้พี่ป .4 พี่ต้น10 นาทีแน่ลองอะไร นายพิมพ์ดูไม่เชื่อผมตัวปลอม เอาสรุปเขาสารภาพว่าเป็นตัวปลอมเลยเหรอสาธุ99พี่ต้นจะมาพูดจริงๆนายไม่เชื่อเราหรอสาธุเฮ้ยเขาพิมพ์แล้วไม่พี่ต้นตัวจริงก็พิมพ์แล้วสาธุ99โอเคเดี๋ยวพี่ต้นมารอแป๊บเดี๋ยวผมเจอพี่ต้นอีกคนนึงอะไรเนี่ย โอ้ไม่ผมเจอพี่ต้นตัวปลอม2 คนสรุปพี่ต้นยังไม่มา555 แนวไหนวะเนี่ยนี่ไงเขาบอกสรุปพิมพ์สาธุ99พี่ต้นจะมาจริงๆเหรอเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยวมีคนนี้ก็ยังจะเชื่ออีกแล้วเนี่ยแกยังจะเชื่ออีกแล้วว่าเป็นตัวจริงมี2 คนแล้วเขาบอกแต่พี่ต้นอีกคนไปไหนอ่ะอ๋อนี่ไงพี่ต้นอยู่นี่อะไรรถพี่ต้นอ้าวรถฉันเหรอเนี่ยโอ้ไม่ฉันมีรถแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยแนวไหนวะเนี่ยโอ้ my god รถฉันสวยจังเลยพี่ต้นตัวปลอมตั้งชื่อแต่งตัวขนาดตัวอะไรเหมือนกันหมดอะไรพี่ต้นตัวปลอมมาแล้ว555แล้วพากันเต้นเต็มเลยเอาแต่บ้านหลังนี้หายไปไหนวะอะไรเนี่ยชื่อน้ำเพชรอายุ13หรือ14อะไรม.3โรงเรียนเทศบาลท่าโขลง <laughs> พวกเกเต้นไม่หยุดอีกนี่เดี๋ยวฉันเต้นด้วยก็ได้พี่ต้นตัวปลอมเต้นก่อน เรามาแล้วไหนว่าพวกแกอยู่ไหนนี่ไงพี่ต้นตัวจริงมาแล้วตัวจริงมาแล้ว <laughs> มีคนเชื่อผมปะวะพวกแกยังสนุกกันอีกเหรอเนี่ยตัวจริงนี่ชื่อจริงด้วยเนี่ยอ้าวไม่มีใครสนใจผมเลยคราวนี้เขาก็ขำฮ่าฮ่าฮ่าเอ้า <laughs> เดี๋ยว เนี่ยตัวจริงเนี่ย <laughs> พวกแกยังเต้นกันไม่อยู่อีกเหรอ ไม่ใช่รถฉันนะเนี่ยโอ้สรุปว่าไม่มีใครเชื่อผมว่าผมเป็นตัวจริงนะเนี่ย พี่ต้นตัวปลอม3 คน ฉันตัวจริงเวรกรรม ไม่ใช่ตัวปลอมเอ้าอะไรของพวกแกเนี่ยพี่ต้นแยกร่างนารูโตะอะไรวะ พี่ต้นเอ้าสรุปผมก็เป็นตัวปลอมเหรอเนี่ย นี่ตัวจริงฉันเป็นตัวจริงอะไรวะ <laughs> แนวไหนอีกมันก็เกินไป เราตัวจริง อย่าเขาบอกเราเชื่อเลยพี่ต้น45คนต้องมาแล้วมึง45เลยเหรอแค่3คนฉันก็ปวดหัวอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกไม่เชื่อเอ้าแล้วสรุปใครเป็นตัวจริงถ้าฉันไม่ใช่ตัวจริงอะไรบ้านพี่ต้นพี่ต้นเป็นแมวเนี่ยนะ <laughs> พี่ต้นตัวปลอมอะไร อะไรเด็กปัญญาอ่อนที่ถือปืนใน Brookhaven แล้วมายิงคนอื่นอะไรวะ อะไรเนี่ยหัวหน้าช่างโนหนึ่งอะไรวะเอาแล้วสรุปใครคือตัวจริงเนี่ยแล้วฉันเป็นตัวปลอม เฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่เชื่อหรอเราคือตัวจริงประเด็นคือตัวสูงเท่ากันเลยนะท่านผู้ชมรู้ป่ะเชื่อเอา <laughs> เชื่อง่ายขนาดนั้นเลย <laughs> แล้วมีเด็กปัญญาอ่อนแปลงร่างเป็นพี่ต้น3คนแล้วบอกว่าเป็นตัวจริงเอ้า ว่าฉันตัวจริงเนี่ยจะเป็นตัวปลอมไงอยู่เฉยก็ด่าเอ้าเอ้าปลอมอะไรฉันตัวจริงวายวายวาย <laughs> มีคนมาวิ่ง อะไรเต็มเมืองเลยเว้ยพี่ต้นตัวจริงวายวายฉันตัวจริงไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนอะไรของแกที่แกพูดฉันแกมาว่าฉันเป็นเด็กปัญญาอ่อนเหรอเนี่ยตัวปลอมชื่อตัวจริงไม่ใช่แบบนี้แล้วชื่อตัวจริงเป็นแบบไหนล่ะถ้าไม่ใช่แบบนี้ <laughs> คนไหนวะที่พิมพ์วะ ชื่อสีแดงๆอยู่ตรงไหนวะเขาว่าถ่ายรูป <laughs> ถ้าตัวจริงอะไรถ้าตัวจริงพี่ต้องลงคลิปดีเดี๋ยวก็ลง555ไหนใครจะมาถ่ายรูปเอามาถ่ายดิโชว์แล้วว่าเป็นตัวจริงอาจจะปลอมก็ได้555พี่ต้นตัวปลอมบอกไม่ลงคลิปพี่ต้นลงคลิปให้มันไวๆหน่อยถ้าตัวจริง เวรกรรมฉันตั้งเวลาไว้ตั้งหลายคลิปพวกแกก็ใจเย็นๆดิ รอทีละคิวดิคลิปอ่ะใจเย็นๆดิ <laughs> แต่ผมเริ่มเชื่อว่าพี่ต้นตัวจริงแล้วอะสิคนไหนตัวจริง อะไรพี่ต้นตัวจริง <laughs> เต้นอยู่นี่อีกคนนึง ผมชอบอะไรวะคนไหนคือตัวจริงเนี่ยเต้นด้วยมันวุ่นวายไปหมดเลยตอนนี้เอาถ่ายนู้นก็เต้นไม่หยุดเลยถ่ายรูปลงคลิปจะได้ไหมได้อ๋อนี่ไงน้องน้ำเพชรที่ก็พิมพ์ว่าผมเป็นตัวปลอมแกว่าฉันเป็นเด็กปัญญาอ่อนปลอมตัวเป็นพี่ต้นงั้นหรอ1 2เขานับเลขอะไร นับเลขอะไร <laughs> อะไรพิมพ์อะไรของแกเนี่ย อะไรรับเลี้ยงหนูได้ไหมคะอะไรวะพูดไม่ดีเลยว่าเราเหรอเริ่มโมโหและเขาบอกชอบคนนี้มากกว่าอะไร เริ่มโมโหอะไรของแกเนี่ย <laughs> เด็กหัวร้อนว่าผมเป็นตัวปลอม ว่าผมเป็นตัวปลอมไม่พอโมโหอีกอะไรหาคนเลี้ยงพี่ต้นมานี่มาไหน <laughs> แกแต่งเหมือนขนาดนี้เลย <laughs> แฝดกันชัดๆ แล้วพี่ต้นอีกคนไปไหนอ่ะพี่ต้นอีกคนไปไหนลงคลิปยัง ยังผมชอบอันนี้บ้านพี่ต้นเวียนกรรม เด็กช่างแกมาเต้นอะไรของแกคนเดียวเนี่ยไม่เงาอะอะไรหรอพี่ต้น เอ้าพี่ต้น พี่ต้นอยากถ่ายอะไรวะ ถ่ายรูปหรอใครคือตัวจริงเราคือตัวจริง แล้วพอฉันพูดความจริงพวกแกก็ไม่เชื่อพอฉันโกหกพวกแกก็ว่าฉันเป็นตัวจริงพวกแกจะเอายังไงกับฉันเนี่ย <laughs> พี่ต้นตัวปลอมมาเซลฟี่กับผมแล้วโอเค ถ่ายพี่ต้นตัวปลอมอะไรของพวกแกเนี่ย <laughs> หนูก็ตามตัวปลอมไปแล้วเขาไม่สนใจตัวจริงแล้ว <laughs> ไม่มีใครสนใจตัวจริงเลย แฮ่ๆฉันร้องไห้แล้ว <laughs> แนวไหนอะไรสมัครเป็นแม่บ้านได้แกยังมีมาสมัครอะไรตอนนี้ฉันเจอพี่ต้นตัวจริงอาจจะปลอมก็ได้พี่ต้นมาผมชอบโอ้ my god เจอตัวจริงใช่ตัวจริงหรือเปล่านะ <laughs> แต่พี่ต้นอีกคนไปไหนมีพี่ต้น3คนไม่ใช่เหรออะไรร้านหมูกระทะ24 ชั่วโมงก็มาเว้ยจริงสิ <laughs> แกเชื่อฉันแล้วใช่ไหมอะไรทำไมสายไม่ว่างโทรกลุ่มได้ปะถือป้ายด้วยแกอะไรของแกแกเอาป้ายอะไรมาให้ผมตัวอะไรดิตกใจหมดเป็นไงเราตัวปลอมป้ายฉัน <laughs> เราตัวปลอม เอ้ยผีฟุตบอลมาวิ่งตามฉันทำไมหรอเนี่ยลงคลิปยัง <laughs> ไม่ให้ฉันตัดเลยนะกว่าฉันจะตัดกว่าฉันจะทำปกเสร็จไม่ให้ฉันทำอะไรเลยเหรอกะลงอย่างเดียวเลยใช่ปะพี่ต้นมานี่มาไหน <laughs> สวัสดีครับพี่ต้นอะไรมีปงมีป้ายผีฟุตบอลมาเดินตามฉันทำไมเนี่ย ฉันรอดหมดแล้วมาเขาบอกแล้วเรียกฉันไปไหนอะแต่พี่ต้นตัวจริงนี่ไม่หยุดเต้นเลยเว้ยพี่ต้นไม่มี Robux เติมดิเติมเติม <laughs> ไม่มีก็ต้องเติมเลยน้องสวัสดีครับพี่ต้นสุดหล่อว้าวว้าว อะไรของแกในผีฟุตบอลเนี่ยพี่ต้นเมื่อไหร่จะเลิกเต้นเนี่ยตัวจริงไหม ใช่ใช่ พอฉันบอกแกก็จะไม่เชื่อพอฉันบอกตัวปลอมแกก็จะเชื่ออ้าวลบบ้านออกพี่ต้นครัวจริงไหมก็บอกว่าตัวจริงก็พิมพ์ไปแหละ <laughs> แกไม่อ่านแชทเลยเนี่ยเรื่องผู้เกนี่พี่ต้นมีพรีเมียมไหมอะไรผมจะลงคลิปใช่พี่ต้นค่ะสรุปแกเชื่อใช่ไหมว่าเป็นฉันน่าจะเชื่อแล้วมั้ง <laughs> มารอบแรกโดนว่าเป็นตัวปลอมเป็นกรรมอะไรนี่เด็กน้อยเด็กน้อยหน้าใสโอ้ไม่ฉันได้นั่งรถกับพี่ต้นแล้ว <laughs> พี่ต้นขับรถให้ฉัน อะไรทางนี้ รับเด็กช่าง5 คนเหรอ สมัครเด็กช่างดีปะเนี่ยไปด้วยพี่ต้นเอามาอีกแล้วพี่ต้นเอาไม่ใช่นี่วะเอาพี่ต้นอีกคนไปไหนวะน่าจะมี2แล้ว หายไปแล้วมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับพี่ต้นตัวปลอมในเซิร์ฟเว้ยอันแรกอะผมเอา ID หนึ่งผมมาเล่นเลยแล้วทีนี้ผมก็เอาเข้ามาเซิร์ฟนี้ก็เอา ID นั้นออกไปก็จะมาเจอเซิร์ฟนี้ <laughs> เอาอีก ID มาเล่นนะโอเคอันนี้เป็น ID จริงของผมโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบาย ไม่เลวไม่เลวพี่ต้นตัวปลอม